อันนั้นก็ วันนี้โดนใบแดงครับ ใบแดงครับได้ลงสนามครับใบแดง เรียบร้อยครับ ไปเชียร์บอลลวดนอนกาดหลวงเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
เรื่องจริงครับไม่ใช่คอนเทนต์ครับ
โอ้ เราว่าเราว่าตัวจริงเราว่าตัวจริง
ครับผม
น่าเหงา
หลังจาก ที่ลุ้นกันตะคืนนะครับ สามศูนย์ นะครับ มันคงมีในอกในใจเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่เชียร์กันแต่คืนนะครับ สำหรับวัยรุ่นของเขาก็ไปเชียร์ลุงชัยลาวา ไปเชียร์กาดหลวงแต่ว่ากับ ไอ้ หลังกาดหนองหอยไปเชียร์ประมาณตีสามเนาะเชียร์ไปตัวกึบไปตัวเนาะ ล่าสุดก็ไปนอน กาดหลวงเลยครับปปิ๊กบ้านไม่จองอะ สำหรับวันนี้เนาะเราก็ได้อยู่กับทีมงานน้องๆนะครับหรือว่าอาจจะแก้เหลือผมก็มีเนอะ อันนี้ก็จัดแข่งกระชับมิตรนะครับหรือว่าอุ่นเครื่อง นะครับ ครั้งที่สอง วันนี้ก็มีทีมของผมนะครับกลุ่มเน็ตไอดอลน้องๆนะครับพันธมิตรนะครับก็คือลาวาทีม วันนี้ก็ ลงแข่งขันกับเสือดำ แล้วก็กลุ่มของ อ่าสีพัฒน์เนาะ สีพัฒน์หรือว่า บุรุษพยาบาลสำหรับ หนูล้ออย่างเดียวนี่อันนี้นำทีมโดย เสียเอ
ดีครับ
เอสีพัฒน์เนาะ
ครับผม
วันนี้พร้อมกันครับเจ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลย ครับผมและนี่ก็เป็นตัวแทนของลาวาทีมโอ้ส้มสุกอ่าอันนี้พอแล้ว นี่พอมาได้เนอะ มันไปได้หักเลียดทีมผมว่ะ
วันนี้ผมจะเอาคืนเนี่ยครั้งแล้วผมผม
เท่าก็เท่าอ่ะ
วันนั้นผมเสียท่า วันนี้ผมจะเอาคืน
อันนี้สวัสดีครับคุณป้อคุณป้อป้อป้ออยู่ทีมไหนครับ
ครับผม ลุงดีกว่าครับ
เออลุงเหรออยู่ทีมไหนก็
นั้นนั้นไอ้นี่นี่ลุงเสมนั้นไอ้ชัย
ป้ออยู่ทีมไหน
ออสตาออสตา
สีพัด ออสตา
สีพันออสตา
สีพัดออสตาเนอะ
วันนี้โดนแน่วันนี้โดนแน่
อันนี้เลย ครับผม อันนี้เลยฮะอันนี้ไปศูนย์หน้าเลยเนอะอันนี้ศูนย์หน้าเนอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ศูนย์หน้า อันนี้แทบมันน่าเชื่อนะครับ วงการเซียนพระ อันนี้นะครับศูนย์หน้าแนวหน้า
สุดหน้าพระเย็นครับ
ในเรื่องของพระเครื่องวันนี้มารับศูนย์หน้า ศูนย์หน้าของลาวาทีมครับ
ครับแมนยูทั้งใจครับ
อ๋อเรียบร้อยสามศูนย์
แมนยู
ส่วนมีบุญมีบุญอ่า อันนั้นก็ วันนี้โดนใบแดงครับ ใบแดงครับได้ลงสนามครับใบแดง เรียบร้อยครับ ไปเชียร์บอลลวดนอนกาดหลวงเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
เรื่องจริงครับไม่ใช่คอนเทนต์ครับ
โอ้
โอเคมาครึ่งแรก
อ๋อโดนไม่แดง
ครึ่งแรกจะเริ่มแล้ว ทำการแข่งขันแล้วนะครับระหว่างทีมอะไรอย่างครับ เสือดำก็ อะไรอย่างเหรอ โนเนม เอาละครับเริ่มแรกนะฮะทีมแรกโนเนมกับลาวาทีม โอเคไปติดตามรับชมกันได้ครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม เยี่ยมครับ เยี่ยมเยี่ยมสวย ดี ตามหน่อยตามหน่อย
อ้วนอ้วน
ดีครับดีครับ นอกตวงครับนอกตวง ดี ดีครับดีออก
เรียบร้อยครับ
มาเจียกรองเท้าก่อนเจียกรองเท้าหลุด เจียกเจียกรองเท้าขวารองเท้าขวาหลุด ครับ ขวาขวาขวา หอบละหอบละ ว่าจูโรดน่ะ
นึกว่ายิงเข้ากันเนี่ย
เรียนนั้นนี่แม่ลำจับไปล่ะ ดีครับดี เยี่ยมครับเหลือเยี่ยม
เปลี่ยนได้เรื่อยๆนะพักกำเดียวลงใหม่ได้
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ โอ้ย
เยอะ
เอาผ้าอะไรมาอุดครับเหนียวจังครับตัว
ยาดมอ่ะ ก็ได้ยาดมอ่ะ
บอลครับบอลบอล